สวัสดีค่ะ ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะจากออสเตรียค่ะ วันนี้ค่ะบีก็อยู่บ้านค่ะ เป็นแม่บ้านนะคะ ก็ต้องทำอาหาร วันนี้จะมาทำของกินเล่นให้แฟนก่อนนะคะ อาหารหลักของบีมีแล้วนะ วันนี้บีก็จะมาทำอาหารกินเล่นนะคะ หรือที่นี่เขาจะเรียกว่า Vorspeise นะคะ วันนี้ค่ะบีก็มีทั้งอาหารกินเล่นแล้วก็อาหารหลักนะคะ ถ้าอาหารหลักเขาก็จะเรียก Hauptspeise ค่ะ อาหารกินเล่นของเราวันนี้ค่ะ ก็จะมีขนมปังนะคะ บีก็เอาไปจี่ในกระทะค่ะ แล้วแฟนก็บอกว่าให้ทอดไข่ดาวนะคะ โปะลงไปในขนมปังค่ะ แล้วก็โรยด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยค่ะ อาหารกินเล่นของบีนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็คือว่ามีอะไรที่บ้านนะคะ เราก็เอามาประยุกต์ดัดแปลงเราก็ทำค่ะ หลังจากที่บีนะคะทำอาหารกินเล่นเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำอาหารหลักกันนะคะ อาหารหลักวันนี้ก็จะเป็นปลาย่างค่ะ กินคู่กับมันฝรั่งต้ม วันนี้ค่ะจะมาชวนเพื่อนๆทำอาหารนะคะ วันนี้เราจะทำปลาย่างนะคะ กินกับมันฝรั่งค่ะเพื่อนๆ อันนี้บีก็จะโรยแป้งนะคะ โรยไปเพราะว่า เวลาที่เราทอดเขาอะค่ะ มันจะทำให้เขาแบบเขาเรียกอะไร เกาะตัวกันนะคะ ไม่แตกง่ายนะคะ ก็โรยแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะ ของที่นี่นะ ไว้เส้นมิลนะคะ เราโรยแป้งใช่ไหม แล้วทีนี้ <laughs> นี่นะคะ ผงอร่อยของบีค่ะ ทำกี่ทีก็อร่อย เพราะว่าเราใส่ผงชูรส อันนี้ทำให้แฟนนะคะ เวลาทำอาหารฝรั่งอ่ะ บีจะทำให้แฟนกินนะคะ แต่ว่าตัวบีเอง บีไม่ค่อยชอบกินอาหารฝรั่งค่ะ บีก็จะทำอาหารไทยนะคะ ทานนะ แล้วก็นี่ค่ะ ใส่รสดี รสดีอันนี้เป็นรสดีของที่นี่นะคะ ทำกินเองเนาะ ใส่ไปเลยนะคะ เขาจะได้แบบว่า โรยไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะโรยพริกไทยค่ะ เพิ่มความอร่อยด้วยเกลือ อาหารฝรั่งเครื่องปรุงเขาไม่ค่อยเยอะนะคะ แล้วก็ข้างนี้เสร็จแล้วทำอีกข้างหนึ่งค่ะ ทำเหมือนกันเลย เราจะกินปลาทอดกับมันฝรั่งต้มนะคะ แต่ทีเนี้ยบีต้มมันฝรั่งสุกแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาย่างเขาสักหน่อยนะคะ ให้เขาแบบว่า เกรียมๆนะคะ หอมๆน่ากินนะคะ ก็ อันนี้เลยนะคะ แล้วก็ เอาลงไปเลยค่ะ ไมออรันสดเราไม่มีนะคะ บีก็เลยโรยผงไมออรันลงไปค่ะ กินคู่กันกับมะนาวนะคะ อาหารของเรา ก็จะโรยพริกไทย เพิ่มสีสัน ใส่เกลือนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่า ไม่เค็มก็ให้เขาปรุงเอานะคะ นี่จ้ะ เสร็จแล้วค่ะ ไปทานด้วยกันจ้า วันนี้ ทานไวน์อีกแล้วนะคะ เป็นไวน์ขาวนะ มันจะเข้ากันกับปลานะคะ ฝรั่งที่นี่กินแอลกอฮอล์เหมือนกินน้ำนะเพื่อนๆ เขาไม่ค่อยกินน้ำนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นไวน์เป็นเบียร์นะคะ ไปจ้า ไปทานด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะแม่บ้านบีนะก็ทำครบทั้ง 3 เมนูเลยนะคะ ก็คือมี Vorspeise Hauptspeise แล้วก็มี Dessert นะคะ ก็คืออาหารกินเล่น อาหารหลัก แล้วก็มีขนมหวานค่ะ ขนมหวานของเราวันนี้นะคะก็แบบง่ายๆนะคะ บีมีสตรอเบอรี่นะอยู่ในตู้เย็นค่ะ บีก็เลยเอามาหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็โรยไว้บนนะคะ โยเกิร์ตนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเอาน้ำตาลไอซิ่งค่ะ เอามาโรยนะคะ เราก็จะได้ขนมนะคะ เป็นแบบหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็โรยด้วยน้ำผึ้งค่ะ รสชาตินะคะมันก็จะเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็ได้เคี้ยวนะคะสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้บีก็ต้องขอตัวไปก่อน ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมวิดีโอ ถ้าชอบวิดีโอของบีก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งค่ะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน เอาไว้เจอกันนะคะในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.